Mister Smith อี พี นี้เรามาดูแลร่างกายตัวเองกันนะครับ พร้อมกับผู้ช่วยสาวสวยของเราครับ ถ้าคุณมีปัญหาปวดหลัง
ปวดคอ
ปวดเอว
เรามีทางแก้
พูดไม่ทัน
แม่ไม่ลุกขึ้นมาเลยเหรอ
ตึงน่องอ่ะ
โอ้ยจะรอดไหมเนี่ยวันนี้ ดูแล้วถ้าเป็นเราสามคนคุณผู้ชมก็คงไม่ได้อะไรแน่นอนนะครับ ขอเชิญผู้เชี่ยวชาญของเราครับ คุณโน้ตและคุณพึ่งครับ สวัสดีครับ คุณพึ่งนะครับก็เป็นนักกายภาพบำบัดนะครับและคุณโน้ตนะครับก็เป็นนักเวชศาสตร์การกีฬานะ
ครับ
ป้าคนนั้นน่ะ
ครับ
ดิฉันดูดิฉันดูแลอันนี้อยู่ฉันไม่รู้จะไว้ตรงไหนดีอะค่ะ
ซึ่ง วันนี้เรามีทั้งนักกายภาพบำบัดและนักเวชศาสตร์การกีฬา และทั้งสองคนนี้ก็เป็นสามีภรรยากัน
เฮ้ย
วันนี้ก็ต้องมาดูแลร่างกายกัน ซึ่งผมก็เตรียมโจทย์มาสองท่าน
ทำไม
หญิงวัยรุ่นกลางคนที่มีปัญหา
ปวดคอค่ะเริ่มต้นเมื่อไหร่ไม่รู้แต่รู้แค่ว่าประมาณหกเดือนหลังมาก็คือหันไม่ได้แล้วได้เท่านี้ ชวนเพื่อนเลยก็คือสวัสดีค่ะ
พอวัยคุณกี้เข้าเลขหกก็เลยเริ่มมี
ไม่ถึงเลขหกค่ะพี่
พอปวดตรงนี้มันคือหลังหรือเอวส่วนล่างอะคะ
เอวน่าจะเป็นเอวเอวป่ะ
เอวส่วนล่างมั้ง
แม่แย่งพ่อ
หลังหลังล่างก็ได้
อ้าวพ่อเป็นใครอะพ่อเป็นหลังอะไร
พ่อปวด
ชอบปวดหลัง
หลัง
อ่า
ปวดเข่า
ปวดเข่าปวดเข่า
งั้นอ่าได้ก็ปวดหลังล่างกับเข่าสมมตินอนดูทีวีกับลูกแล้วต้องไปนอนพื้นเงี้ยนอนราบไม่ได้
ไม่ได้
อืม
เป็นคือท้องสาวปัญหาเยอะ
ท้องสาวที่แปะไปว่า elderly มา ครับปวดคอคุณปอปวดเอวพี่โอ๊คเองก็เหมือนกันปวดหลังเพราะหลังๆเล่นออกกำลังกายบ่อยนั่งทำงานนานก็เริ่มมีปัญหาและเชื่อว่าคุณผู้ชมก็มีปัญหาเหมือนกัน
ของพี่โอปอก่อนละกันซึ่งจะชัดเจนพอ ท้องเราอะค่ะค่อนข้างใหญ่ขึ้น ใหญ่
อืม
แม่เขาเขาแรงกับเรามากเลยเขาแบบว่า
ใจเย็นนะ
สเปซของช่องท้องของคุณโอปออะค่ะ
สเปซ
โอเค
ก็อาจจะ
สเปซของช่องท้องแล้วอี
ไม่
ใช่ก็ทำให้ไม่
มัน
balance กับตรงหลัง
อ๋
ใช่ค่ะ
อ่าพอพอตรงเนี้ยคือถ้าคำแรงๆก็อาจจะแบบอาจจะย้วยไป
อ ว้า
มันไม่กลับขึ้นมาก็มาเป็นปัญหาที่หลังล่างได้ค่ะ
นั่นเอง
อืม
ตอนนี้สงสารรายการตัวเองมากว่าเออเนาะที่เราสร้างมา ห้า อี พี คอนเทนต์ดีๆท่องเที่ยวสวยงาม
อืม
แล้วก็เอากล้องจ่อหน้าตัวเองไม่ติดคุณพึ่งเลย
โน้ตโน้ตเราไปวิ่งกันหน่อย
ค่ะ
ผมก็ว่าแล้วกัน
อย่าเพิ่งไปคุณพ่ออย่าเพิ่งไป
แล้วแล้วคุณพึ่งต้องตรวจอะไรพวกเราก่อนไหมคะ
ใช่ ค่ะก็หลักๆจะพูดคุยก่อนวิเคราะห์ว่าอ่ะมีอาการอะไร
พี่ก็จะเจอปัญหาอย่างเงี้ย
เจ็บไปหมดเลย
บางที จะเล่าวันนี้ไม่หมดเนาะ
หยุดรายการของพี่ต้องไม่ใช่แบบนี้ทำไมมันเป็นการขิงข่าแบบนี้
พูดคุย คุณ คุณพึ่งบอกพูดคุย
เราก็จะมาวิเคราะห์ว่าอ่ะโกระยะสั้นของพี่โอปออาจจะแบบนอนคว่ำเล่นกับลูกได้โดยไม่ปวดหลัง
ขอแค่นั้น
อ๋อที่อยากให้ได้เป็นยังไงอ่ะ
อืม
คืออยากให้แบบหันควับแบบคอไปอย่างเดียว
อืม
มีแต่คอ
อย่างเงี้ย
อ่
เออ
ไปได้แต่ตอนนี้มันคือเหมือนคนแบบอะไรนะ
า
เนี่ย
ใช่ก็คืออยากจะแบบเคลื่อนไหวได้อย่างแบบไม่เจ็บปวดแล้วอะค่ะ
ไม่ได้หมุนคอไม่ได้
อืม
ตายแล้วมึง
ทำไมผิวสะท้อนเงาได้ขนาดนี้ครับเนี่ย
เพราะว่าใช้ทรีทเมนต์คัตสุนะคะ
ใช้ฟิลเลอร์จริงๆแล้วไม่ได้
ฟิลเลอร์คืออะไรแต่จับจุดที่เพิ่งฉีดมาฟิลเลอร์คืออะไรมึง
สมมุติว่าหน้าตรงก่อนนะคะแล้วให้พี่กี้ยืนเท้าชิดกันยืดลำตัวตรง
ค่ะ
จากนั้นให้ลองหันซ้ายสุดค่ะ อ่ะอาจจะดูฝืนๆนิดนึง
อ่าซ้ายสุดได้ค่ะ
ต่อมากลับมาหน้าตรงค่ะ แล้วเป็นขวาสุดค่ะ
นี่นะคะ มันเจ็บค่ะ
ก้มลงเหมือนคางชิดอก อันนี้มีตึงไหมคะ
ก็ปวดปวดอยู่นะคะมัน
อ่า ตึงฝั่งนี้เนาะข้างขวา
อย่าอย่าอ้าปากช่วยสิครับ
อืม
ตรงตรงนี้ค่ะ
ค่ะ คราวนี้เงยเท่าที่ได้ค่ะ ห้ามเจ็บนะคะ อ่า อันนี้ก็คือโอเค ได้ค่ะ <laughs> แล้วกลับมาหน้าตรง
คนไข้ตายแล้วค่ะคุณพี่
กลับกลับได้นะคะ โอเค ซ้ายขวามันควรจะหันได้เท่ากันเนาะ
ค่ะ
เราอาจจะต้องยืดตั้งแต่คอบ่า แล้วก็บริหารพวกสะบัก
โอ้ยยอดนิยมเลยอ่ะ
หัวไหล่ด้วยใช่
จะได้ไม่ต้องไปนวดบ่อยๆไง
ใช่ค่ะ
ใช่ เราเริ่มจากยืดด้านที่ไม่เจ็บก่อนนะคะ
ค่ะ
เอาค่ะ มือซ้ายไขว้หลังค่ะ อ่า โดยที่เราไม่ให้ไหล่ยกนะคะ
โอ้ยชอบที่คุณโน้ตทำให้ดูอ่ะพ่อเราขยับมา
อืม จากนั้นค่อยๆเอามือจับที่ด้านบนของศีรษะนะคะ แล้วค่อยๆเอนมา อ่า หายใจดูสักห้าลม
ตัวตรงๆนะยืน
เอาเอา
หายใจค่ะ
ตรงๆยืนตรงๆกาง
ถ้าลมหายใจ
ใช
กางขาหน่อยครับพี่กาง่ขาหน่อย
คือเราจะได้ไม่เกร็งจนเกินไปค่ะ
ถ้าลมหายใจนะครับ
เหมือนเราหายใจให้เรายืดจากด้านในออกมาค่ะ ห้าลม ไม่รีบนะคะ ไม่กระชาก
เวลายืดทุกคนชอบการหายใจมันควรจะต้อง
อืม อืม
flow อะ
หายใจเข้าออก
อ่า
ใช่ สลับด้านค่ะ
เนี่ยตอนเอา
โอ้
อ่ะค่อยๆแงะออกมา
กลับเข้ามาเนี่ยราคามันเจ็บ
สาม
พอหน้าตรงแล้วมันหน้าเหลี่ยมอ่ะก็เลยพยายามกด
ดีขึ้นไหมพี่กี้เฮ้ย
ก็ดีขึ้นค่ะเจ็บน้อย
อ่
ดีขึ้นน่ะ
ลง
า โอเคค่อยๆหน้าตรง
เฮ้ยเหมือนหันได้เลยอ่ะ
อันนี้ไม่ได้แกล้งทำให้มันดีขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
โอเค
เฮ้ยมันดีขึ้นจริง
มันเจ็บน้อยลง
อ่ะแต่กลับได้ใช่ไหมคะ
อ่า
อ่ะ ลองหัน
ๆกลับได้ไหม
ไม่ได้
หัน
ครับ
กลับกลับได้
โอเค
ไม่ใช่ไม่ได้
ค่ะเนี่ย
ของพี่โอปอปวดตรงนี้ ฝั่งไหนมากกว่ากันไหมคะ
ตรงนี้ค่ะ
ตรงกลางเลยใช่ไหมคะ
ใช
โอ้ปวดเหมือนกัน
่
อ่า
เลย
เออ
คราวนี้พอตรงกลางเนี่ย
เป็นทุกคนละ
เราจะสังเกตก็คือสมมุติพี่โอปอเอาเท้าชิดกันค่ะ แล้วพี่โอปอทิ้งแขนไว้ข้างลำตัวสบายๆ ยืนหลับตาให้คิดว่าตัวตรงที่สุดค่ะ จากที่ดูนะคะ ของพี่โอปอเนี่ย จะเป็นคนที่ค่อนข้างหลัง curve เข้าไป ท้องก็จะมีความแบบลงมาอีกนิดนึง เหมือนโย้ย เหมือน เหมือน
ย้อยใช่ไหมคะย้อยใช่ไหมคะ
ย่อ
หายใจเข้าผ่อนคลายค่ะ ทางจมูก พอหายใจออกพี่โอปอลองเหมือนเล่นพิลาทิสเนาะเป่าลมออกทางปากแล้วม้วนก้นเก็บกลับมา
ค่ะ
แต่ว่าห้ามห่อไหล่เยอะ อ่ะ แล้วปล่อยผ่อนคลาย
อันนี้ยากผม
แล้วมันเป็น
อ่ะ
โอ้
อย่างเงี้ย
อ่ะ ใช่ อ่ะค่ะ
อย่างนี้เหรอครับ
ไม่
ใช่ เวลาเราไปเอ็กซ์ไซส์ตรงช่วงแขนขา เราก็สามารถ control ตรงช่วงท้องให้นิ่งก่อน แล้วก็ยกแขนหรือเตะขาอะไรเงี้ย จะไม่ทำให้เกิดการบาดเจ็บที่หลัง
อ๋อโอเคเข้าใจละ
อ่
หายใจให้
มัน
า
ถูก
เหมือนกับว่าถ้าปกติที่ออกกำลังกายถ้า
ใช่
ก็จะปล่อย
ถ้าเราไม่ save ตรงเนี้ยเราปล่อยมันจะเจ็บแล้ว
ใช่ มันจะไปแอนที่หลังอย่างเดียวเลย
อ๋อ
อ่า
ดังนั้นถ้าใครมีปัญหาเดียวกันก่อนไปออกกำลังกายมันเหมือนกับต้องฝึก
ฝึกอันนี้ก่อน
ใช่
basic ที่สุด
หายใจ
basic
save ตัวเอง
basic
ก็ลองเช็ค position คืออย่าให้หัวเราห้อยลงไปค่ะ พยายามให้แนว spine ก็คือแนวกระดูกสันหลัง
คือต้องเป็นเหมือนแบบ
อ่า
ก้นกบก้นกบต้องเป็นเส้นเดียวกัน
มันต้องเป็นเท่ากันอย่างนี้ใช่ไหมคะเป็นเส้นเดีย่วกัน
ใช
ครับ
ใช่ค่ะ ลองหายใจเข้าแล้วเหมือนปล่อยท้องลงหาพื้นค่ะ
หายใจเข้าแล้วปล่อยท้อง
เหมือนแบบเหมือนแบบปล่อยไปเลย เหมือนแบบเบ่งลงมา อ่า พอเป่าลมออกยาวๆทางปากแล้วรวบท้องขึ้นไป อ่า เราก็จะ feel ถึงการ movement ของช่องท้องของเราแล้ว หายใจเข้าผ่อนคลายช่องท้อง ตัวนิ่งนะคะ เป่าลมออกรวบเก็บขึ้นมา นี่ค่ะ
ไปพักก่อนนะคะ และเคสต่อไปนะคะเป็นคนไข้ที่อาการหนักที่สุดเลยค่ะ คุณหมอโอ๊คค่ะ ปวดหลังใช่ไหมคะ
ไม่เราไม่มีใครช่วยด้วย
ไม่มีใครช่วย
คุณหมอทำงานหนักก็เลยปวดหลัง
ใช่แล้วก็หลังๆนี่เริ่มไปวิ่งด้วยครับ
โชคดีที่มีภรรยาที่ดีคอยดูแลบ้านแล้วก็ดูแล
อ๋อ
ครับ
ลูกได้เป็นอย่างดีทำให้ไม่ค่อยหนักใจใช่ไหมคะ
ตอนไปวิ่งก็ยังไม่ตื่นเลย
ครูพึ่งค่ะ
คุณหมอคะอยากให้หางตามันขึ้นไปตรงเนี้ยค่ะ
ทำไมมันดูจริงจังวะ
ให้หางตามันเหินขึ้นไปเป็นหางหงส์อะค่ะ
อย่างเงี้ยแล้วถ้าพี่โอ๊คต้อง
ครับ อ๋อปกติต้องทำอย่างนี้
งานนี่ครับ
สมมติแบบเครื่องมือเนี่ยมันจะเราจะต้องก้มอย่างเงี้ยเพื่อทำงานแล้วก็แขนเนี้ยมันจะเหนื่อยมากเพราะว่าบางทีอะครับอุปกรณ์มันก็จะหนัก
อืม
แล้วเราก็ต้องลอยอยู่อย่างเงี้ยครับจริงๆคนไข้ท่านนี้ก็ทำอะไรมาหลายอย่างแล้วทั้งฟิลเลอร์ตรงนี้โบท็อกซ์ตรงนี้นะครับ
ใช่
อ้าวพูด
แล้วก็มีการยกกระชับหน้าไปแล้วด้วยครับ
เดี๋ยวไปแป๊บนึงนะคะ
ปอกับกี้เป็นแนวธรรมชาติบำบัดโบท็อกฟิลเลอร์เนี่ยไม่
ใช่
ห่างไกล
เลยไปถึงหลังๆอ่ะไม่ทายาชาเลย
นี้ถ้าบริหารเบื้องต้นก็คืออยากให้ทุกคนเหมือนเปิดช่วงอกกับหัวไหล่เนาะ
ใช่ ครับ
มือแปะอยู่ที่หน้าขาค่ะ
ครับ
จากนั้นลองค่อยๆดึงศอกขึ้นมา อ่า แค่นี้ก่อน อ่า เพื่อบริหาร
ทริลเลอร์ทริลเลอร์
<laughs> แล้วก็ค่อยๆผ่อนลงอ่า
แมงมุม
ลองดูว่าถ้าเริ่มแบบตึง บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยติดแล้ว แค่นี้
อ่า
อ่า
อ่า ลองเช็คดูคร่าวๆ ขึ้นลงสักสิบที
เชี่ยตึก
พี่โอ
อ่า พอครบสิบครั้งนะคะเราลอง
โอ๊ยปวดตัว
แมงมุม
ค่อยๆเปิดแขนขึ้น
อืม
อ่า เปิดแขนขึ้น
ตรงนี้เปิดแขน
ห้าเราขึ้นเลยได้
มา
ขึ้นครับ
ไหมคะ
ชือเปิดขึ้น อ่ะ ตึงอกไหมคะ
โอ้โห
ตรงนี้
อ่า พอ
ตึงตรงนี้
ตรงนี้ใช่ใช่ครับตึงบ่า
ได้แล้วเราก็อาจจะ shortcut คือขึ้นลงก่อน เพื่อบริหารช่วงบ่าสะบัก
โอ้โห
อาจจะมีกรึบกรึบในข้อข้อไหล่
เอา
อุ้ยมือขวาแบบ
เล็กน้อย
พี่ปอสอบสูงขึ้นหน่อย
ตึงมาก
สุดท้ายคือยืดขึ้นไปค่ะ ให้รู้สึกว่าหันฝ่ามือเข้าหากัน อ่า แล้วก็ลงมา หนีบลงมา หาเอว แล้วเหยียดขึ้นไปใหม่ ฟึบเปิดช่วงอกช่วงหัวไหล่
เฮ้ยทุกคนลองทำเจ็บ
ดีมาก
กึกกักกึกกัก
อืม ใช่ อันนี้ก็คือจะเป็นท่าเบื้องต้นอ่า
ก้มหน้าที่มองมองตรงมอง
ตั้งจมูกเท้าขึ้นค่ะ
ตั้งจมูก
อ่าลองตั้งจมูกเท้าขึ้นดูก่อน อืม
จมูกเท้าคืออะไรนะคะ
จมูกเท้า <laughs> อ่าใช่
โทษนะครับพี่ตรงนี้ฮะ
บอล
ใช
อ่า
อ๋อ่
เราลองค่อยๆ เหมือนหย่อนเข่าลง
หย่อนเข่าขวาลงครับ
แล้วเหยียดขึ้น หนึ่ง ให้ feel ตอนเหยียดคือบีบก้นด้วย ฟลึบ
ใช่ลงหายใจเข้าครับขึ้นหายใจออก
อ่าหายใจเข้าเป่า
เข้า
เหยียดหายใจเข้าเป่าเหยียดหายใจเข้าเป่าเหยียดหายใจเข้าเป่าเหยียดอีกห้าทีสามารถออกกำลังกายอยู่ที่บ้านได้
เป่า ลงเข้าขึ้นออก ไหล่สบายๆไหล่สบายๆครับ
ง่ายจัง
งอเข่าเหมือนเดิม เท้าตรงกับเข่า
ครับ
อ่ะ
นี่ตรงตรง
แล้วปิดเท้าด้านหลังลงได้ค่ะเหมือน
เท้ากับเข่าต้องตรงๆก็คือไม่ให้เข่ามัน
พอนิ่งปุ๊บยกแขนข้าง
ทรงตัวไหวไหม
พลอยอันนี้เป็นแบบง่ายนะคะ
ที่ขาอยู่ด้านหลังขึ้นค่ะ พอจุดถึงตึงถ้าสามารถไปได้ต่อคือเอียงไปทางฝั่งตรงเปิดยืดโอเค
งอยหนึ่งครับ ยืดแขนตรง เอียงโอ๊บ
มึงพวกเราเหมือนแบ็คพิงตอนนั่งรอเพื่อนสองมา
เราเราเหมือนจีซู
เหมือนเจนนี่ เพื่อนในวงที่เต้นไม่
Hello I'm Jackson Wang
ดี
เฮ้ย
แจ็ค
สันหวังว่ะ
แจ็คสันหวัง
จีซูเจนนี่เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ
ทำไมแจ็คสันพูดไทยชัดจังวะ
อ่ะ วอร์มอันเดิมก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะ
ช้า
ก่อนแก่นะ
เป็น ท่าที่ challenge ขึ้นค่ะ
อืม
อืม
คือปกติท่าที่ง่ายคือท่าแบบอยู่นิ่งๆเนาะ อ่าโอเคนี่ advance สักท่าหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เมื่อกี้เป็นก้าวหลังที่เป็นก้าวข้างหน้าพี่โอ๊คพอก้าวข้างหน้าขอสองมือครับอย่างนี้ ฟึบแล้วก็เอียงแค่นี้
โอ้โห
อ่า
แล้วเปลี่ยนข้างก้าวมือขึ้นนิ่งแล้วก็เอียงข้างๆครับ
Functional Training
อ่า
อ่ะลองดู
หนึ่ง สอง สาม
ห้ามเซนะ
เซเลยอ่ะ
เราซ้อมมาแล้วโอเค
ตึ๊บ
อ่ะ
เรายังตัวตึงนะถ้าเทียบกับ
กลับ
มือลงครับพี่มือลง
คนอื่น
อ่า
อ่าแล้วก็เหวี่ยงขึ้น
อ่ะเดี๋ยวขึ้น ขึ้นก่อน แล้วเอ็นอ่าแล้ว
เอียงกลับไปยืนแขนชิด
แขนลง
เอาละครับ เรามารวบรวมนะครับท่าการเหยียดยืดและออกกำลังกายเพื่อแก้ไขปัญหาปวดคอบ่าไหล่หลังกันนะครับ ยืนตรงๆนะครับอ่ะเหมือนทีแรกนะครับที่จับคอใช่ไหมเอียงช้าๆนะครับ สลับไปมาตัวตรง ยืดและหายใจออกครับ เข้า ออก เสียงก๊อบแก๊บใครเอ่ยเมื่อกี้ ออก
พี่โอ๊คค่ะ
ต่อไปด้วยการหันซ้ายขวาเหมือนตอนแรกนะครับ ตัวตรงๆหันแค่คอเนาะไม่ต้องหันตัวตามนะครับ อ่ะแขนนะครับที่ยกขึ้นมาอย่างนี้เนาะแล้วก็กางออกแล้วก็ยืดครับ แตะกันเนาะแล้วก็ยืดออกไปครับ หายใจเข้า อ่ะโอเค ทุกคนกางขากว้างนะครับ แล้วก็บิดตัวอย่าลืมปลายเท้านะครับ ทุกคนโทษครับโทษครับ
อุ้ยโทษค่ะ อะไรนะคะเกิดอะไรอะไร
ดีครับแสดงว่าเบี่ยงดีเบี่ยงดีดีครับแขนต้องกว้างเลยครับอ่ะลากไปลากมาครับอ่ะดีมากครับอ่ะให้ยืนเท้าเข้ามาแคบนิดนึงครับอ่ะตัวตรงเนาะแล้วก็เอียงข้างๆนะครับ
ชนกัน
ไม่ต้องลึกมากนะครับ อ่ะสลับไปมาครับ เป่า หายใจเข้าหายใจออกยืดแขนตรงๆเลยครับ อ่ะจังหวะตัวเองเลย ขาก่อนขาก่อนอ่ะส้นเท้าติดปุ๊บยืดยืดแขนขึ้นอ่ะกลับมาครับจับเอวสลับเปลี่ยนข้างส้นเท้าติดยืดแขนขึ้น คว่ำ ขึ้นเหยียดขึ้นครับ ลงแล้วก็กด เปิด ทุกคนดูเมื่อย
กรอก
โอ้ย เหยียดขึ้น อีกทีเดียวพอครับกดลงช้าๆเหยียดขึ้นต่อที่ขานะครับ ที่ปลายเท้านะครับจิกไว้อย่างนี้ ย่อลงนิดเดียวนะครับอ่ะสลับซ้ายขวาครับอ่ะบริหารยืดตรงช่วงสะโพกนิ่งๆนะครับ ไม่ต้องลงไปลึกมากก้าวย่อลง ช้าๆครับอืม ช้าๆอีกสองที ทุกคนเงียบเลยนะครับ คนดูเงียบ
เหนื่อยค่ะ
อ่ะโอเคอ่ะ marching ใหม่ครับ marching ใหม่ลองดูว่าพอไปแล้วครับมันเบาขึ้นไหมครับหรือว่ามันหนักขึ้น
แขนเบาขึ้นเลยค่ะครู
อืมจริงหรือเปล่าครับเนี่ย
แขนขวาเลยค่ะ
อ่ะ marching marching นะครับอ่ะโอเคลองยืดค้างนะครับนี่เป็นการ cool down ลองยืดค้างนะครับอ่ะพอเนาะ
ทำนี้ที่บ้านก็ได้ไม่ยากเลยนะคะ
ลองทำท่านี้ลองดูครับว่ามันมันแตกต่างกันไหมครับลองค่อยๆครับเช็คดู
โอ้สบายมากเลย
อุ้ยดีขึ้นมาก
เนอะ
ไม่ว่างแล้ว
ไม่ว่าแล้ว
วาบน้อยมาก
โอ้ยอดเยี่ยมมากตบมือเลยครับ
ครับ
เออครั้งแรกที่ทำคือวาบแบบ
อืม
คุณคุณโน้ตค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณพึ่งครับ
ขอบคุณคุณหมอที่ช่วยมาค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ งั้นโอ้โหเข้มแข็งกันขนาดนี้นะครับตอนหน้าเราไปวิ่งมาราธอนกันดีกว่าครับ สงสัยจะยังไม่พอนะครับงั้นตอนหน้าเราตั้งทีมไตรกีฬากันเลยครับ
เออเออเออ
แล้วให้เขาไป
เราไปกินเนื้อย่าง
ใช่
วันนี้มาออกกำลังกายแต่เช้ากันนะครับ
จะทำอะไรบ้างคะวันนี้
ปกติผมจะวิ่งวันหนึ่งประมาณ ห้า กิโลถึง สิบ กิโลนะเป็นการ cardio อย่าลืมก็ต้องรักษามวลกล้ามเนื้อด้วยนะครับตามมาเลยครับ วันนี้ก็ อากาศดีนะครับวันไหนฝุ่นน้อยก็ต้องรีบมาวิ่งนะครับผมไม่ค่อยห่วงตัวเองเท่าไหร่วันนี้ ตากล้องจิ๋วของเรา
ดูเป็นแบบ YouTube แบบหนีผีอะ
เสียงหอบมากนะครับ ถ้าคุณผู้ชมได้ยินเสียงหอบไม่ใช่จากผมนะครับ <laughs> จากตากล้องนะครับเร็วครับเร็วครับ จริงๆการออกกำลังกายที่ดีที่สุดนะครับต้องเป็นการออกกำลังกายที่หลากหลายครับการ cardio อย่างการวิ่งเนี่ยนะครับเราทำแล้วต้องเผื่อเวลาให้ร่างกายของเราเนี่ย recover หรือว่ารักษาตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าการออกกำลังกาย cardio เยอะๆที่ผิดวิธีก็อาจจะทำให้มวลกล้ามเนื้อของเราเนี่ยเสียไปได้นะครับนอกเหนือจากที่เราพัฒนาปอดและหัวใจของเราแล้วนะครับเราต้องพัฒนามวลกล้ามเนื้อของเราด้วยครับการรักษามวลกล้ามเนื้อนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากเลยครับเพราะอย่าลืมว่ากล้ามเนื้อเป็นอวัยวะที่ทำให้เราเคลื่อนไหวได้นะครับป้องกันการบาดเจ็บได้หากว่ากล้ามเนื้อของเราแข็งแรงแล้วก็รักษารูปร่าง structure ของเราให้ดีอีกด้วยนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับกล้ามเนื้อเป็นแหล่งในการใช้พลังงานของร่างกายครับดังนั้นนะครับใครที่อยากควบคุมน้ำหนักให้คงที่ครับควรจะรักษาระดับกล้ามเนื้อของเรานะครับให้ปริมาณไม่ลดลงด้วยครับจะได้ผอมแล้วก็รูปร่างดีอย่างยั่งยืนครับเดี๋ยวเรา bodyweight กันนิดนึงนะครับ
bodyweight คืออะไรคะ
การใช้น้ำหนักตัวเองนะครับในการออกกำลังกายเพื่อรักษาและก็เพิ่มมวลกล้ามเนื้อครับ เดี๋ยวเราไปวัดอายุกล้ามเนื้อกันนะครับอุปกรณ์ง่ายมากเลยครับมีแค่เก้าอี้หนึ่งตัวนะครับ ใส่วัดเอาให้ชัวร์นะว่าความสูงของเก้าอี้ต้องประมาณ สี่สิบสามเซนติเมตรนะครับวันนี้ก็จะมีผมนะครับมีคุณเวฟนะครับภรรยาคือคุณโอปอล์นะครับ
บอกว่าอย่าถ่ายแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาวัดกันว่าใครจะมีอายุกล้ามเนื้อที่ หนุ่มแล้วก็สาวที่สุดและใครมีอายุกล้ามเนื้อที่แก่ที่สุดมาตรฐานก็อยู่ที่ สี่สิบสามเซนเดี๋ยวเราวัดอายุกล้ามเนื้อกันนะครับง่ายมากเลยครับเอามือสองมือนะครับแตะที่หน้าอกแบบนี้นะครับแล้วก็ลุกนั่งให้เร็วที่สุดนะครับให้ได้ห้าครั้งครับ
หนึ่ง สองสาม สี่วินาทีเก้าสิบสี่วิครับ
มาดูกันนะครับ ensure dot co dot th นะครับ เอาละครับเดี๋ยวกรอกอายุกันนะครับตอนนี้ผมอายุสี่สิบปีแล้วนะครับ เพศชาย สี่จุดเก้า นะครับ แล้วก็กดคำนวณอายุกล้ามเนื้อเลยแป๊บเดียวเท่านั้นเองครับ น่ากล้ามเนื้อยังแข็งแรงอยู่ครับเท่ากับอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีเป็นการดูคร่าวๆนะครับ นะแล้วเราก็แชร์ไปยัง Facebook ได้ด้วยนะครับไปอวดเพื่อนๆกันนะครับ
หนึ่งสองสามไปค่ะ ห้าจุดสามห้าค่ะหนึ่งสองสาม
สี่จุดสี่สาม
โอ้ย ไม่ต้องแคร์เวลาหรอกแคร์ท่าดีกว่า
เหมือนเท้าลอยอะ
ท่าไม่ ท่าไม่ได้จริงๆ ไปกลับบ้านกันดีกว่าครับวันนี้ทดสอบกล้ามเนื้อแล้วก็ออกกำลังกายกันพอสมควรแล้วนะครับอย่าลืมนะครับออกกำลังกายให้สม่ำเสมอรักษามวลกล้ามเนื้ออย่าอยู่เฉยๆกันนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับโปรตีนต้องรับประทานให้เพียงพอด้วยโดยปกตินะครับเราจะแนะนำให้คนไข้ของเรานะครับรับประทานอาหารประเภทโปรตีนเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง กรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมคิดง่ายๆนะครับถ้าหนักประมาณห้าสิบกิโลกรัมเนี่ยก็จะอยู่ช่วงช่วงที่ประมาณยี่สิบห้ากรัมถึงห้าสิบกรัมต่อวันนะครับอ่าอย่าลืมทานให้พอด้วยแต่ถ้ารู้ตัวนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ทานเนื้อสัตว์ไม่ค่อยไหวแล้วนะครับบางทีอาจจะต้องหาอาหารอื่นๆนะครับเช่นอาหารเสริมที่มีโปรตีนครบถ้วนนำมาเสริมกันด้วยคำนวณกันด้วยในแต่ละวันและทานให้เพียงพอพักผ่อนให้ดีออกกำลังกายสม่ำเสมอเพื่อสุขภาพกล้ามเนื้อของคุณนะครับ